สวัสดีครับ เจอกันที่ทุ่งนานะครับ กับเฟื่องฟ้าวันนี้เดินมาออกกำลังกายตอนเย็นๆ
ต้นข้าว
ก็เห็นต้นลูกหว้านะครับ นี่ริมทาง มันน่าจะหมดฤดูไปแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีให้เราเห็นกินอยู่นะครับ นี่ ลูกหว้า อันนี้เป็นลูกหว้าขี้มดนะครับ เฟื่องกำลังกินอยู่
มันอยู่สูง
มันอยู่สูงมากเลย นี่
เอาไม่ถึง
ดกอยู่นะครับนี่ โอ้ กลางมิถุนาแล้วยังมีอยู่เลย วันนี้หลังจากทำข้าวเย็นเสร็จให้แม่ให้พ่อแล้วก็6 โมงก็ออกมาเดินเล่นทุ่งนานะครับ เอาจะได้ไม่ได้ตรงนี้เราไม่อยากขึ้นแล้ว นี่ น่าจะมีคนมากินอยู่แต่ว่า นี่ลูกเป็นประมาณนี้นะครับ ว่าขี้มดนี่มันจะลูกเล็กกว่าว่าสีชมพูที่เราเคยกิน เดี๋ยวจะให้เพื่อนลองชิมดูนะครับเอาเก็บไว้ก่อน นี่ตอนนี้6 โมงแล้วยังแดดเปรี้ยงเลยที่ต่างจังหวัดนะครับ โอ้ เอาไหมขึ้นไหม
ไม่ต้องหรอกมั้ง
ไม่ต้องแล้วเนาะ
แกชิมดูก่อน นี่เนี่ยมุมนี้ไม่ได้บ่เนี่ย
ไหน
ก้านเนี้ยนี่เนี่ย ก้านเนี้ย
ได้นี่เหรอ
เอาแค่นั้นแหละ นั่นน่ะสีดำๆหน่อยๆเห็นปะ
โอ้เสียดาย ถ้าขึ้นมาตรงนี้ก็เอาได้นี่เขาคนก็กินนี่แต่ว่าเขาไม่ถึงกัน เหลืออยู่ต้นสุดท้ายแล้วต้นเดียวแล้วนี่ปีนี้นี่หมดแล้วต้นสุดท้าย
ไม่เป็นไรหรอกพอแล้ว
มันหนักตัว <laughs> ไม่อยากจะขึ้นนะครับอันนี้มัน
ไม่ น่าจะขึ้นได้
น่าจะขึ้นได้หนักตัวเดี๋ยวเอาแค่นี้แหละเล็มๆเอา พอได้รู้รสชาติมัน อย่างน้อยก็ได้กิน2
เอาแต่
ชนิดแล้วปีนี้
ลูกดำๆ
อุ๊บ
เอามาใส่นี่
แค่นี้แหละพอได้ ไอ้ลองรู้รสชาติมัน เห็นนะ
เม็ดมันใหญ่อะ
เม็ดมันใหญ่แต่ว่ารสชาติมัน
อืม รสชาติมันฝาดอยู่นะ แต่ว่าลูกอะไรนะแบบนั้นอะหวานกว่านะ
ว่าสีชมพูว่าใหญ่
อืม
เนี่ยต้นเล็กๆยังเป็นนะครับนี่ ตรงหัวนา ระหว่างทางไปหมู่บ้านดอนแตนนะครับปีที่แล้วเรามากินต้นนี้แต่ตอนต้นนี้มันตายแล้วนี่ เขาเผาทำนาแล้วครับนี่ มันหงำข้าวเขา รสชาติไม่ต่างกันเนาะแต่ว่าไอ้มันจะฝาดกว่านิดนึงเม็ดมันใหญ่
อืม เม็ดมันใหญ่เนื้อมันน้อยกว่า
ครับ เนื้อมันน้อยกว่า
มันก็กินได้อยู่ก็อร่อยอยู่
ไป กินด้วย
<laughs> เหลืออยู่สองสาม
ได้แค่นี้นะครับขึ้นไม่ได้
หมดแล้วอ่ะ
หนักตัว ไป มาเดินเล่นแล้วก็เห็นลูกหว้าก็เก็บ บรรยากาศความเขียวขจีแล้วก็ ชีวิตแบบที่ต่างจังหวัดมาให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ